อืมเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยนี้
บอกให้ตัดหางไม่กล้าตัดอีก ตัดเองนะหมาเนี่ย
หางเลย
อืมตัดหางหมา
ตัดหางต้องมานั่งใส่ยาอีกอะ
อืมไม่หรอกตัดตัดเด็กๆไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวตัดเล็กๆกันนะ
กินเจอล่าแล้วมีโกนชึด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 ก่อนเคยทำหมูมาก่อนจับหมูเมื่อก่อนเคยเลี้ยงหมู
ไม่ขึ้นเลย
อืม
ตัดตัดลูกหมู
หางลูกหมูนะ
หากี่เดือน
อืม
เอาน้ำมันลากล้างเลย
ฝาเพิ่งออกเดี๋ยวนี้
เออ
เออก็ตัดได้เพิ่งออกตัดได้
ตัดได้ จะเลือดสักเท่าไหร่เชีย
มันมันออกวิ่งแรกก็ตัดได้
เมียไม่กล้าทำไง
ก็ใส่ยาใส่ยาสองสามวันก็แห้งแล้ว
กินเจอหายแล้วเดี๋ยวหายแป๊บเดียว
หมาที่บ้านเหรอ
หมาหมาผมเอง
ตันขุดถนนน่ะ
นี้ดีกว่า
ถ้ากล้องจับมาบริเวณมีดนะครับ จะนึกว่าชาวญี่ปุ่นกำลังแล่ปลาดิบ
โอ้
แต่พอเงยหน้ามาเฮ้ยจ้าเขมรนี่หว่าบอกถ้าคนหาก็บอกเป็นลูกครึ่งเขมรกับญี่ปุ่นเอากัน
ออกมาแล้วเป็นขมุ่น
บอกเป็นจะมุ่นเลย
เพราะนิ้วแบบจิตใจ.